สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิไลให้โชคนะครับมื้อนี้ทางช่องวิไลให้โชคสิพา เอฟ ซี นะครับมาตามแนวทางตัวเลขของปู่สี่หกนะครับขณะนี้ทางช่องเฮาก็เดินทางมาถึงวัดปู่สี่หกเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับขอเชิญ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับไปกราบนมัสการปู่นำกันขอกราบเรียนเชิญครับ
การค่
กราบ
เออเอา
ะ
นมัสการครับ
เจริญเอาเจริญพรเจริญพร
ครับพา เอฟ ซี มาตามแนวทางตัวปู่คอมเมนต์มาหลายเนาะว่านั่นมาหาปู่
บอก เอฟ ซี เปิดเบิ่งแล้วเด้อนี่เด้อ
ค่ะ
ครับ
อัน เอฟ ซี ถือมาสร้างกำแพงซอยปูบ่ละวนนี่
มาคือเก่าล่ะปู่
เนี่ย
กำแพงบ่แล้วดิไป เอฟ ซี บ่มาสร้างซอยกันเนาะครับผู้ละปูนผู้ละสอบอิฐผู้ละก้อนก็ยังดีเด้เนาะปู่
เอาถือสามตัวกับพลเมืองพลเมืองรถตัว
เออครับ
อ่าบ่ต้องบ่ต้องเอาหลายนะว่ามันนั่นนั่น
จะเอาถึงสามตัวบ่นี่ปู่
สามตัวแล้วเนาะ
สามตัวแล้วจะสิแล้วไว้สองตัวนั่นแล้ว
จังจังแล้วไว้
ครับ
แม่นอยู่ปู่สองตัวนั่นแล้วเอาสามตัวโลดเนี่ยเลขสูตรบ่ปู่คือฝัน
เรื่องหยังก็อยู่ในใจนี่แหละแต่ว่าบ่บอก
เอาคือว่าจังซั่นเนาะบัดนี้
เขียนให้เบิ่งซื่อ
<laughs>
บัดนี้ก็
ปู่บ่บอกเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้
ปู่ว่าเสือโลด
กันตัวนี้ไว้นำในเด้อนี่
ห้าหนึ่งเก้าตัวกัน
ครับ
บัดเอาล้อลิงมานี่เดี๋ยวหลายตัวแล้วมันออกคู่เดียวนี่ละเลขล่างเอาเจ้าบ่อ้วน
เอานะปู่
เด้อ
เออ
เอาเอาหมดทั้งล่างทั้งบนหมดเลย
เอาเบิดนั่นแหล้วค่ะสิถามว่าความฝันพุ่นแล้วจังว่า
เพิ่นบ่ให้เว้า
โอ้อันนี้เป็นรอยฝันแม่นบ่นี่ปู่
เออ
โอ้เพิ่นว่าให้ว่าเอาเลขสูตรปู่บ่ให้บ่นี่
อันเดียวกันนี่ละ
โอ้
คัดออกมาแล้วมันบ่ปูนี่
อ่า
ครับอ๋อ
เอาสูตรกับฝันอยู่นำกันนะคะพี่น้องแคนแคน
เอออยู่นำอยู่นำกันนี่แหละ
ปู่ว่าเพิ่นบ่ให้เว้าความฝันนะคะเนาะปู่เขียนให้โลดพี่น้องก็ไปซื้อเอาโลดบัดนี้
เชื่อโลด
ครับ
เขียนให้แล้วเนาะปู่
อ่าก็ขีดไว้ให้เรียบร้อยแม้ก็สิบ่เข้าใจอยู่บ่
<laughs> ให้ตัดเลนว่านี่ปู่ตรงบนนี่
ก็แล้วแต่แล้วแต่อันที่พิจารณา
เอฟ ซี ก็ได้เนาะปูเนาะ
อ่า เดี๋ยวแต่สิพิจารณาตัวตัดบ่ตัดก็ได้
สิมาตกกลับติปู่
เอาไว้ดำทุ่ง
บ่ฮู้แหล้วเพิ่นว่าจั่งซั้นเด้
อื
ว่าน
อืม
ม
กำลัง ทุ่งนี้
อันโตบนปู่ขี่เทิงนี่บ่แม่นฝันเกี่ยวกับรถบ่ปู่
เจ็ดไร่ แปดไร่ ไม่โอ้โหไม่ได้เยอะเพราะยะโอ้ย
เลขทะเบียน
ลง
แรง
รถ
วันที่นำเด้อปู่
ฮะ
ลงวันที่นำแหน่
สิลงให้เยอะวันที่ก็ได้
สักสี่ห้าวันก็ถ้าไม่ตกลงมาก็ตกตรงนี้ก็ไม่เป็นไร
เอา ครับ
เดี๋ยวก็รอน้ำได้แหละ
ครับมื้อนี้ เอฟ ซี ทางช่องเฮาก็สิได้รับ
หน้ารุ่มนะ
ตัวเลขแนวทางจากปู่สี่หกตามคำเรียกร้องครับ เอฟ ซี คอมเมนต์มาหลายครับ
ยังรอเพราะไอ้กุ้งว่านข้าวเจ้า
อ่าสองมื้อที่แล้วนะครับกะ
วันที่ก็เอาสีแดงๆพุ่นนี่ใส่ให้โลด
ทางช่องเฮา ครับ
ค่ะ
จั่งเห็นคัก
มาหลายรอบแล้วพี่น้องปู่ติดกิจนิมนต์ดูนะคะเนาะปู่บ่ว่างนะคะ
อืม เนี่ย
สาเนี่ยแต่ก็ลงให้คือเก่าแล้วพี่น้อง
ครับ
ถ้ามันผู้อื่นมาผู้เขียนให้คู่นี้กับคู่นี้นั่นเด้
เอาได้พิเศษอีกแล้วตัวสันปู่
อันนี้ผู้กันไว้ให้พร้อมนี่
อ๋อเอาพี่น้องผู้อื่นมาปู่ให้นะคะบ่มีตกกันให้นะคะเนาะนี่ปู่กันให้พร้อมนะคะ ถือว่าพิเศษกว่าหมู่แล้วพี่น้อง
อันมีตัวกันพร้อมเด้กันไว้ซื่อๆเด้
จ้าปู่
บ่ซื้อก็ได้ตัวกัน
บ่ล่ะปู่
อืม
ก็ซื้อคือเก่าหั่นล่ะเที่ยมันออกตัวกันเนาะ เที่ยออกทั้งบนทั้งล่างสิเฮ็ดจั่งใดปู่
เอาบนเป็นบนล่างเป็นล่าง อันนี้ก็ซื้อแต่บนรถนี่ นี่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  อันนี้ซื้อแต่ล่างรถนี่
ค่ะ
อ๋อ
บนเป็นบนล่างเป็นล่างปู่
ชัดเจนเด้อพี่น้อง
เออ
ว่านะคะ
ครับ
เอาบัดนี้
ครับเอา
แคปหน้าจอเด้อค่ะ
แคปหน้าจอเอาบัดนี้
เอาแคปหน้าจอครับเอฟ
บนบนเป็นบนล่างเป็นล่างนี่
ซีเฮา ครับ
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ครับ
บนเป็นบนล่างเป็นล่างผู้ใดอยากตัดเลนตัดนะคะสำหรับเลขสามตัว
อืม แล้ว อืมก็แล้วแต่ละเนาะ
ครับเพื่อความบ่ประมาทเด้อผู้
ค่ะ
เออ
ว่าแล้วแต่ให้ไปแล้ว
นี่ไปตัดตัดสองตัวนี่ก็ได้
หาเก้าหาศูนย์ศูนย์เก้า
เออแล้วแต่ แล้วแต่จะตัดนี่ นี่ กับตัวนี้
ครับนั่น เบิ่งคักๆเด้อเบิ่งป้ายประกาศปู่ชินเด้อเอฟ
อ่า อ่า
ซี เฮา
อืม
นะครับ เอา
มันจังแล้วไว้ บอกหลายตัวแล้วมันนานแล้วมันออกบน หางหนึ่งล่างหางหนึ่งเท่านั้นแหละ
แมนอยู่ปู่เอาซ้ำมาละ
อ่า
โอ้เว้า
ค่ะ
อ่า
เป็นตาดีใจแท้เนาะ เอฟ ซี เฮามื้อนี้ปู่เว้าแหม เลขมันบ่ออกหลายดอกว่าซั่น
แต่ว่าผู้บอกหลายช่องเลยนี่คันออก บนทั้งบนทั้งล่างนี่คันบ่มาสร้างตัวปู่บ่สิปู่สิบ่บ่บอก
นั่น
นั่นอ้าว
พี่น้อง <laughs> นานแห้ง
เอาปู่บอกปู่บอกทุกช่องแล้วนี่ปู่บอกแล้วเด้นี่
ได้ยินเด้อ
ปู่บอกแล้วนะคะคันออกทั้งบนทั้งล่างนะคะคันผู้ใดบอกว่าสั่งกำแพงซอยปู่ปู่สิมาบอกเลขอีกเนาะ
ครับ
ปู่บ่บอกดีๆน่ะ
พี่น้องเนาะ
อ้อเอา
ปู่บอกทุกช่องเลยเด้อแต่มานี่หลายช่องแล้ว
ครับเอามื้อนี้ก็ช่องวิไลให้โชคฉบาพารวยมากอะปู่ก็บอก
ค่ะ
เอฟ ซี อีกแล้วว่า ปู่เฮ็ดกำแพงพี่น้องครับอืมเฮ็ดกำแพง
ผู้ที่เฮ็ดหลายแนวอยู่ในวัดนี่
เฮ็
ครับ
ก็ซอยกันล่ะผู้ละ
ดหลายอย่างอยู่มาปู่
ห้าบาทสิบบาทปานนี้ล่ะก็ตามตามศรัทธานี่ล่ะอืม
ค่ะ ตามศรัทธาค่ะพี่น้องปู่ก็บ่ได้นี่นะคะ เนาะ
เออ
อ่าบางคนผู้เพิ่นบ่หมานเพิ่นอยากเฮ็ดบุญก็มีคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องรอว่า
มี เออ ผู้เขาเจ้าอั่น
โชคหมานก็ได้
บ่ซื้อเลขซื้อเบอร์เขาเจ้าอั่นการโอนเงินมาซอยก็หลายอยู่
ค่ะ
ครับ
อืมเขาเจ้ามาซอยเฮ็ดซอยสร้าง
ปู่สิเฮ็ดหยังแหน่ปู่เฮ็ดกำแพงแล้วก่อนบ่จั่งสิเฮ็ด
เฮ็ดเฮ็ดกำแพงก่อนหมู่เพราะว่าอั่นได้บอกเพิ่น
อ๋อ
อืมได้บอกเอฟ
บอกผู้เพิ่นเออผู้เพิ่นบ่ผู้อยู่เทิงๆมันก็ว่าให้สร้างกำแพงก่อน
ซีไปแล้วเนาะ โอ้ บ่ปู่โอ
อ๋อ
เออผู้เพิ่นนั่น้เหาะเหินเดินอากาศได้
ครับครับโอ้
ค่ะ
บัดนี้สร้างกำแพงไปนำเฮ็ดแนวอื่นไปนำเพิ่นว่า
โอ้
แต่ว่าให้ตั้งต้นกำแพงก่อนเพราะว่า
อ๋อ แต่ว่าต้องเฮ็ดกำแพงให้แล้วก่อน
เออเพราะว่าเว้าก่อนเด้
ค่ะ
เว้าก่อนเว้ากันว่าเฮ็ดกำแพง
อ๋อ
อ๋อ
ก่อน
ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าต้องเฮ็ดตัวเว้าก่อนเพิ่นว่า
ค่ะเอาพี่น้อง
ตัวอื่นก็เสริมไปหั่นละเพิ่นว่า
ค่ะ เอาได้ยินปู่เว้าชัดเจนเด้อพี่น้องปู่ว่า
อันขีดเส้นใต้นี่ก็สิคือสิเข้าใจอยู่ตัวแม่นบ่
ค่ะปู่ก็สิจักสิว่าจั่งใดแล้วเนาะปู่ส่ำเน้นแล้วเนาะ
อา อา อืม
เอา เอฟ ซี เฮาปู่
อันนี้ก็บ่ต้องกลับ อันนี้ก็บ่ต้องกลับ
เอาปู่ว่าบ่ต้องกลับ
โอ้ ว่าเป็นแต่ดีใจแต่ปู่บ่ต้องกลับบ่เป็นแต่เปลียง
บ่ต้องกลับ
อืม
ทุนเนาะ
อืม
ครับ
อืม
สามตัวตรงๆโลด
หน่อยโตพร้อมปู่ว่าบ่ต้องกลับว่าซั่น
ไม่กลับก็ยัง
ปู่ว่าอย่าลืมนะพี่น้องเนาะคันคันงวดนี้ออกทั้งบนทั้งล่างแล้วนะคะกำแพงบ่แล้วนี่บ่ได้ต่อเด้อพี่น้อง <laughs> ปู่ปู่บอกแล้วนะคะ
อืม
เนาะ
ควร
ครับ
ปู่ก็ถือมาหลายงวดแล้วเนาะปู่เนาะกำแพงเฮาก็ยังพันแล้วนะคะ
เออ
พี่น้องก็เดี๋ยวแอดสิไปขึ้นเบอร์โทรปู่ให้นำนะคะแอดสิไปถ่ายเบอร์โทรปู่ให้นำนะคะเนาะ
เดี๋ยวได้เขียนให้เบอร์โทร
เอาให้ปู่เขียนให้ค่ะพี่น้องคะผู้ใดอยากร่วมนะคะทำบุญกับปู่นะคะ
มาเขียนลงให้เลยปู่
หรือว่าผู้ใดอยากเบิ่งดวงเปิดดวงนะคะ ปู่นะคะ เปิดดวงเบิ่งดวงพร้อมเด้อค่ะ พี่น้องคะ
ครับ เจิมรถนำบ่ปู่
ทูแนว
อ่านผู้ออกรถใหม่ก็อยากเอารถมาเจิมก็มาเด้อ
โอ้เอาซุน ค่ะ
เอฟ ซี เฮาครับ
เอาซุอย่างปู่ว่าเฮ็ดซุอย่าง
เอามันบิดบ่ล่ะ
หือบ่พอบ่ปู่
บ่พอก็เขียนตัวมานี่ล่ะ
อีกสองตัว นั่นเด้
อืมยังไง
อืม
อ่า
คือหลายตัว
เอาก็สิบตัว
สองสี่หกแปดสี่โอ้แม่น เอา
ครับ
ศูนย์เก้าสี่
เอาลายยาวนี่ก็ได้ตัวนี้
เมียนอยู่ปู่เอา
เออพี่เอา
ศูนย์เก้าสี่สองห้าเก้าหกแปดสองแปดนะคะ เบอร์โทรปู่นะคะ เอาปู่เขียนให้แล้วรายยาวนะคะ
เอาตัวใหญ่ๆพุ่นล่ะ
เมียนอยู่ปู่
ครับหาหาปู่อยากร่วมทำบุญกับปู่ มาสร้างกำแพงแก้วนำกันพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อเก้าบาทสิบบาทบ่ได้ว่ามากน้อยต่ำสูงแล้วแต่ศรัทธาเด้อครับเด้อ อิฐพุ่นละก้อนสองก้อนปูนพุ่นละสอบสองสอบก็บ่เป็นหยังครับ ซอยปู่สร้างกำแพงแก้ว
มันลายนี่ก็เจ้าเห็นคือเก่าแล้วเอา
เอาเดี๋ยวให้เพิ่นแคปเบอร์โทรศัพท์ปูก่อน
ให้เพิ่นเออแค่เบอร์โทรกันอ่า
เอาพี่น้องแคปเบอร์โทรศัพท์ปูนะคะ เปิดดวงดูดวงนะคะ ว่าผู้ใดออกรถป้ายแดงนะคะ
ทุกทุกอย่าง
ทุกอย่างนะคะ ปูเฮ็ดให้คือเก่านะคะ เนาะผู้ใดอยากเปิดดวงดูดวงนะคะ
ครับ
ถือกัน
ค่ะ หรือว่าอยากเฮ็ดบุญนำปู่นะคะ
ถือ
นี่เป็นเบอร์โทรปู่เลยนะคะ เนาะค่ะ
ถือคนถือคนไสคนผีก็ได้ก็เจ้าก็มาพี่ล่ะหอบมาพี่ล่ะ
โอ
โอ
หอ้บกันมาพี่ล่ะ
แม่นบ่ปู่โหถือคุณไสคุณสีปู่เพิ่นก็มาหาปู่นะคะ
้ครับ
เอาแคปหน้าจอนะคะ ตัวเลขนะคะ แล้วก็เบอร์โทรไว้
อันนี้กันไว้กันไว้ซื้อดอก
เห็นบ่พี่น้องปู่ย้ำแล้วย้ำอีกพี่น้องอันนี้
กันไว้ซื้อดอกนี่
ครับโอ
อันหาศูนย์เก้านี่ปู่ย้ำแล้วย้ำอีกเนาะพี่น้องเนาะพิจารณา
้
เอาตัวนี้
เบิ่งนะคะ
ครับ
เอาค่ะ
ครับสุดท้ายนี้ก็
ขอขอบคุณขอบคุณปู่เด้อ
ขอบคุณปู่เด้อครับ
อ่าโศกๆมันมันมีโศกมีหมานมาสู่ทุกคนใน
ค่ะ
เอฟ ซี เด้อ
ค่ะ
โศกหมานแล้วก็ได้มาเฮ็ดมาสร้างน้ำวัดน้ำว่าเนี่ยก็ช่วยกันคนละห้าบาท
ครับ
ค่ะ
สิบบาทตามกำลังศรัทธานี่ล่ะคนละร้อยคนละหมื่นคนละแสนก็ได้
ค่ะ
ครับ
คนที่มีศรัทธาหลายก็ตามศรัทธานั่นล่ะอืม
ค่ะ ค่ะปู่สาธุ
ครับ
เออเอา
ค่ะ
สาธุครับสาธุครับ
โศกๆมันมัน
ครับพี่น้องเฮาหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขจากปู่สี่หกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เลขของปู่ก็บ่หลายคู่นะครับพี่น้องอ่าหวังว่า เอฟ ซี คือสิแคปหน้าจอไว้แล้วครับอ่าน่าลงทุนนะครับ พี่น้องครับอ่าน่าลงทุนมากตัวเลขของปู่เฮาครับบ่หลายนะครับ
เอามาถ่ายอยู่เสาให้เขาเจ้าได้ไหมล่ะ มาให้เรียกเอาอยู่เสาได้มันนะ
อ่าขอกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องเฮาเป็นอย่างสูงนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ทางช่องเฮาในเด้อครับเด้อครับอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ทางช่องเฮาวิไลให้โชคนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ
เสา
นะครับ
อยู่เสาสิออกอีก
ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจทางช่องเฮานะครับ
สอง
เอาพี่น้องเอาเบิ่งอีกอยู่ต้นเสาเด้อครับนี่
เสาบ่มีในใบมีบ่บ่มี
บ่บ่ถ่ายอยู่ถ่ายเบิ่งซื่อๆนั่นล่ะก็เจ้าอัน
ครับ ครับเอา
เอาอันใบเก่าอยู่ไสบัดนี้
ส่วนมาก
นี่แหละครับพี่น้องเฮา
ฮะ เก้าที่ลงพุ่นแล้ว
กูก็บ่เอาไว้เป็นหลักฐานอันนี้ท่านเลยทายอยู่
ก็เจ้าลงก็เจ้าลงถ่ายเอาหลายซองอยู่ตรงนั้นน่ะก็เจ้ามาน่ะ
ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องวิไลให้โชคนะครับ
แม่เราเจ้าของมาสลาก
อ่าสุดท้ายนี้ให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญสุขๆมันๆร่ำรวยสุขุสุขคน สวัสดีครับ
เขาอยู่รักเสา